ร์ไปรัวๆ เห็ดละโงกขาวจ้า
เห็ดละโงกขาว
ม่วนๆ ม่วนๆ
ครั้งแรก เห็นไหมพี่น้อง พระเจ้านะเบ็ดไปใส่ดอนมันออกพูน
ใส่ <coughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีฮักแพงเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนนะพี่น้องเด้อเนาะ สบายดียามกลางคืนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาพี่น้องออกหา <laughs> อยู่หากินกลางคืนพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาหาเห็ดกลางคืนเด้อ หาเห็ด หาเห็ดพี่น้อง บ่แม่นหาเห็ดเด้ ฟังชัดๆ หาเห็ดเนาะ มาเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย หาเยื่องเห็ด
เห็ดขม สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ บ่เคยมาจักเทื่อได้ ครั้งแรกได้นี่ มาหาเยื่องเห็ดนี่เนาะ เพราะว่าสิมาหากลางเว็นมันบ่มีเวลา ก็เลยมาหากลางคืน ลองเบิ่ง เห็นแต่เขาเจ้าเอาไปขาย สนั่นพรั่นพรืนอยู่ พู้นนะ พี่น้องเห็นบ่ อะไร ได้ออกเห็ดแล้วขาวๆ นะพี่น้อง <coughs> บ่อนโคมมันยังไปแล้วนะ พู้น
เบิ่ง สิไปจัดการ
ขาวคักอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่นะ พี่น้อง พี่น้อง
เห็ดโคมนะ
พี่น้องเอ้ย ค่อยๆ มันสิหัก เห็ดละโงกขาวพี่น้องเอ้ย
งามมาเลย เห็นไหมพี่น้อง มันออกเป็นหมู่ผู้ใดดอก
เบิ่ง เบิ่ง
น่ากะสอง
เอา เอา เอา
บ่ได้ถือมีดมาซ้ำ ลืม
พร้าในมือคนนี้เด้
พร้าใหญ่
แข็งอยู่บ่ตีนมันน่ะ
แข็ง มา มา ไป
ยังแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย
โพดโพบอลลอนพี่น้องเอ้ย
เอา ถือพร้าตัวไปกลางค่ำกลางคืน ที่เจ้ามีดนะ <coughs> ระวังเด้อ คมพร้าเด้อ ไปคมมาซะเด้อ
โอ้ย อันนี้ก็ต้องกินเนาะ
บานไปเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ดอกไง
เสียดายเด้เนาะมันบานก่อน
อากาบานนี่แหละ
เพื่อมื้อเช้านี่ยังเน่าอยู่ เนาะ
บ่เน่า ใช้คนเรียกมาคือว่าทรงดอกนี่
ลายตาบ่จัก
โอ้ย
<coughs> มาต่อพี่น้องเอ้ย เป็นยังเมื่อคืนนี่ยันมาหอบมื้อเช้าพี่ นี่มันตีนเกียกออกโลดขออภัย ไข่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย นี่แหละนี่
ก็เจ้าอันใดก็ตาหนังแหละเมื่อแล้ว พี่ลึก เกิดมาหากได้เก็บไข่เห็ดละโงกก็เลยควันมา <laughs>
เจอเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เฮ้ย พี่น้องพี่น้อง ดอกตุ้มๆพี่น้องเอ้ย สาลายห้องกากาเข้ามาพี่น้องเอ้ย เอาเก็บนั่นมันก็สิบ่ทันเนี่ย
ทันเขา บ่ทันเขาพี่น้องเขาจะมาสาวไหวๆไปแล้วมึงดู มึงใกล้ๆดูพี่น้องมึงใกล้ๆเอง งามอีหลี นี่
มาเอาไข่มันนี่ ใหม่ๆเนี่ยออก
พี่น้องพี่น้อง พระเจ้านาเบ็ดไปใส่ดอนมันออกพูน
ใส่
พูน กว่าจังโหมจ้านะคะว่าแท้นี่นะเขาเยื่องแล้วแต่เมื่อคืนนี่ เราบอก จะอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย จะบัดงามแท้นะ จะดิ้นกับยาได้นี่จะกระเปะ
เฉพาะขะเยืองมันจังแตกแตนเพิ่นเนาะ
เขาเอาแล้วเราอ่ะ โอ้โหเราสิ เจ้าหนึ่งหูมองได้ยังไม่ได้เยื่องจะสาวไปใส่โลก มึงเห็นแล้วจนเหลือกระตาเลย เราไม่ใช่
เสียนเลย
งามอะไรพี่น้องเอ้ยว่าเราในซองดอก โอ้ตะ นี่ก็ต้องกินเนาะ ดูดอกมันบาน เห็นไหมพี่น้อง ดอกเดียวนี่ก็ออกเป็นคู่เลย <laughs> คือกรุ๊บเลย อันนี้จะเห็ดนะเห็ดเนี่ย
เห็ดพวกตาบบ่เห็ดหยังกระทิมด้วยนะ
เอาอย่าไปกินได้พอเสียง ไป
ผู้ใหญ่แมงมุมก็หลายลี เจออีกแล้วนางมา มีแต่ดอกงามๆว่าซั่น แกงดีๆก่อนให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนำ ตัวกดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง แชร์ไปรัวๆพี่น้องแชร์ไปรัวๆเห็ดละโงกขาวจ้า
ละโงกขาว
ม่วนๆม่วนๆ
ครั้งแรกของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดละโงก
เก็บสวยเท่าไหร่ล่ะ
ดอกงามๆ ดอกใหญ่เนาะ
โชว์โชว์โชว์
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย งามอีหลี โอ้ แกงเลย ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
บานพี่น้องเอ้ย ดอกนี่ เจอของบานอีกแล้วก็ดี คือออกผู้เดียวอันนี้
จัก หมู่มันก็เอาไปแต่แหละ น่ะไข่มัน หรือว่าเห็ดเผาะบ่
เห็ดละโงกแล้วมันไข่น้อย โอ้ย
บ่แม่น
ลีออกคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย ดิ ดอกยังแข็งๆ พอดีแกงแซ่บเลยซ้ำนี่ ดอกยังแข็งๆอยู่ได้นี่นะ เป็ดกรุบ ดมดูมันแม่นบ่ ดอกนี่นะแม่นอยู่แล้วนี่ ดอกน้อย
เอาเป็นหมู่มันออกนี่กันแล้ว โอ้ย ทางแมงกินคืนเลย
แนวมันแหละแมงอันนี้ก็เห็ด มีแต่มันนั่นแหละหากินก่อนหมู่ แม่นบ่ ดมมึงดู ได้กลิ่นบ่
หอม อ่ะ ก็มันจะไว้จะดมมันนะ ฮักเลยจ้ะนะ
พี่น้อง สาวไลตกใจ หัวใจตกลง หัวโปรตีนวูบเลยว่าซั่น นี่มาเบิ่งคาบงูพี่น้องเอ้ย คาบงูพี่ช้างนี่คือกระดอกกระเดี่ยแท้ เอาว่าคาบงูสิงเสือบ่วะ คาบบักใหญ่เลยมึงดู หุ่น เบิ่งเอาพี่น้อง บักใหญ่เลยเด้นี่ นี่ นี่ สิซ้ำนี่บ่จักนี่ เฮาว่าย่านซ้ำนี่อยู่นี่ ขามันยังซ้ำนี่ เฮาย่านโตมันซ้ำนี่อยู่ ดู อันนี้คือสิแม่นทางหางอันนี้นะนี่ ทางหาง สงสัยอยู่ในนี่แหละเพราะนี่มันเป็นสายห้องนี่ นี่มันเป็นสายห้อง ห้องบักเลิกๆนี่เพียงเอิกผู้ห้องนี่ ประกอหญ้าเพกอีกข้างนั้นมันเป็นลายอ้อยอุ้ย สยอง มากลางคืนนี่ก็ยุ่ย บ่อยากคิด นกมันท่วงคนได้นี่ เจอเลยพี่น้อง อู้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 นกคุ้ม นกคุ้ม เจอแล้วแต่เสียเสาไล่เพิ่นมาเก็บ
ผมไม่ได้มาเขียนนี่ได้
ยังเป็นไข่อยู่เลยนี่
ประมาณ2 6
ไข่บะเลอะเลย
ดอกเดียวนี่
สองนี่นะนี่ อันนั้นก็สองไข่นะเห็นบ่
สาม
นี่ทั้งเบิดนี่สามไข่อยู่นี่
แม่นอยู่บ่
นี่แล้วไข่เห็ดละโงกแล้วเนี่ย เจ้าเห็นที่นะมันแตกออกมาให้
หากระเตะ หอมเลย
ของแท้พี่น้องเอ้ย
ของแท้
ของแท้เด้อบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่ได้นี่ไข่เห็ดละโงก
<laughs> เออมันหากระเตะขากันเนาะ เอาขูดดีมันออกมันไปล้างมันสบาย
เขาขายแพงคืออย่างนี้แบบนี้นะ
4 5 6 ดอกเขาซื้อนะ10,000 40 บาทพี่น้องปื๊ดตื้อเอาหลด ยอมเลย เห็ดนี่
บ่แม่นอันนี้ทิ่มโลด
บ่เห็ดนี่
เห็ดผีเบียร์ เห็ดคนเบื่อบ่แม่นเห็ดผีเบื่อดอกเห็ดคนเบื่อ
แม่นแล้วเห็ดคนเบื่อ
ยังดำนายังลกกาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ แต่ว่าบ่ได้เมื่อแต่เช้ามื้อนี้มาเฮ็ดก่อนบอกเพิ่นไว้แล้ว เฮ็ดจั่งใดมันยากพี่น้องไปซื้อหมูก็แพง มื้อนี้นะลกกามื้อนี้นะ เมื่อวานก็ลกกามื้อนี้ก็ลกกา แล้วสวยเพิ่นแหละจังสิได้เมื่อ มื้อน่ะสิได้ดำว่าซั่น หาเห็ดละโงกก่อนเด้อว่ะ จักหน่อยสิมีผู้มาถามว่าบ่ได้ดำนาบ่สิว่าแล้วล่ะบ่ดำนา ยังบ่แล้วมาหาเห็ดก่อน พาพี่น้องมาหาเห็ดก่อนจังสิเมื่อดำ เห็ดละโงกเหลืองนี่มาเก็บเอาดูนี่ หากดอกน้อยพี่น้องเอ้ย เอ้าสามดอกสี่ดอกผู้ใดนี่ สี่ดอกผู้ใดนี่ นี่ พี่น้องเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง ดอกพอดีแกงแซ่บ
เขาก็ได้เฮ็ดเป็นเสียง
ดอกนี่ ข้อยเห็นเบิดเลยนะ จะบ่ต้องไปซี้ดอก
จะเบิ่ง แม่นบ่ ดมดู ข้อยยังบ่ได้หาเด้ค่ะ
คือบ่
บ่แล้วเขาย่างเขาอยากมา
มาดมเบิ่งดูดอกใหม่นี่
ดอกใด
บ่แล้วนี่ ดอกน้อยนี่มาดมเบิ่ง
ตัวใด
ตัวนั่นแหละ
โอ้ย บ่อยากดมดอกกระโตมันโลด
บ่ว่ามันสิได้กินอยู่บ่ บัดตัวนี้คือบ่เห็นได้กิน ตัวเจ้าเก็บมานี่
มันก็ได้กินแล้ว
โอ้ เหลืองมันสิได้กินแนวนี้เนาะ
งามพี่น้องเอ้ย คนละดอกบ่
คนละดอก พี่ดอกหนึ่ง
มันออกเป็นหมู่หามันโลด คือเขาเจ้าว่าเลย จักดอกก็ 20 10 ดอก 10 ปลายดอกเด้อ มันออก
เบิ่งดูดอกบานน่ะ คืออยู่
เดียวกัน มันออกเป็นหมู่อย่างเงี้ยนะ พี่น้อง
ดมเบิ่งดู บ่มั่นใจได้พี่น้อง ให้ต้องดมมาได้ว่าได้กลิ่นเห็ดละโงก
<laughs> อย่าถึงเลยไง เราเห็ดละโงกเห็ดกระเดือนนะ ขี้กระเดือน
บางทีมันเป็นเห็ดนะ ผีเบื่อนะ เห็ดคนเบื่อหั่นแหละ เนาะ นั่น บ่ได้มั่นใจได้หั่นน่ะ นั่น
ดมดู
เห็นบ่ เจออีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว มาเจอเด็กแนว เอาที่แท้ลานี่เด้
ข้างนี้เฮาหาเลย
โอ้ย ก็เลาะไปนี่แหละ มันหักกาย บ่ได้เลาะทั่วเด้ซะ
หามัน
แท้ลบไปลบมาอยู่นะพี่น้องเอ้ย
สะออนดอกมันใหญ่
ดู
อันนี้บ่ได้สู้เขากินไม่อิ่มเลย
ลบไปลบมานี่ อันเด้ ปาดโตพี่น้อง ว่าแม่นเอามาตั้งไว้แท้อันนี้นะ เนาะ
เรียงกันอยู่
เรียงกันอยู่
งาม
มึงดู ว่าแม่นเอามาตั้งไว้เลย เดี๋ยว จี้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน พี่น้องเอ้ย
กล้องเฮาบ่อยากคักปานใด
กล้องบ่อยากโฟกัสหาใดพี่น้องเอ้ย สุดยอดดีงามอีหลี แชร์ไปรัวๆ ได้ไหมพี่น้อง เห็ดธรรมชาติได้เนี่ย เห็ดธรรมชาติ
บ่แม่นเห็ดปลูก
บ่แม่นเห็ดปลูกจ้า ออกนำป่านำดง
โคก ปลาเต็มเนาะ มันยังเกิดต่อ
พัดแต่มาเห็ดก็หากะสิพ้อเห็ดพ้อฮอนนำเขานี่แหละ
โอ้ย จะหากันมาอยู่แล้ว
แต่ที่โดนทางนี่นะ บัดเพิ่นอยากออกนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็ดละโงกนั่นแหละนี่นะ นี่ โงกขาวนี่แหละนี่
ไข่มัน ไผสิไปเห็นมันโพด
มันมีดอกเดียวอีก บ่ดมกะซ่าง <coughs> กลับมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย เป็ดไก่แตกวึ่นวึ่นอยู่คือเก่า ฮะ โอ้ย บักปุ้มปุ้ย ขึ้นเฮือนติ โอเคพี่น้องเอ้ย เนาะ มาเบิ่งเห็ดเฮา บ่ได้น้อยได้หาได้ นี่แหละนี่ พอได้แกงได้กินอยู่ดอก ส่ำนี่เนาะ ไคกว่าซื้อ
โอ้ย 50 บ่ได้ ได้ส่ำนี่นะ
ไคกว่าซื้อหมู โอ้ย
50 ได้น้อยกว่านี้ แถมมีแต่ดอกน้อยๆ อีก
200 บาทนะ ได้น้อยกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ 50,000 กีบนะเนาะ บ้านเฮา ได้น้อยกว่านี้
ดอกน้อยๆ ใช่ อันนี้เฮาได้แต่ดอกใหญ่
ๆ ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เห็ดก็ดี มีทั้งเหลืองทั้งขาว ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่นยาก บักเวียดยากเลยเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สบายดี สบายดี เป็ดไข่ได้นี่นะ